สวัสดีครับ พบกับนิวัฒน์ โพธิ์แสงจากเพจ Mitsubishi ขอนแก่นฟรีดาวน์ออกรถง่าย วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมตัว ไทรทัน แคปเตี้ยรุ่น Limited Edition 2021 นะครับ รุ่นนี้จะมีทั้งหมดอยู่ 3 สีก็คือ สีขาวหลังคาดำนะครับ แม็กดำกระจังหน้าดำสีส้มหลังคาดำแม็กดำกระจังหน้าดำและสีดำดำล้วนเลยครับดำทั้งตัวนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญชมพร้อมกันเลยครับ สำหรับรุ่นนี้ก็คือรุ่น ไทรทัน แคปเตี้ย รุ่น Limited Edition 2021 นะครับ สิ่งที่แตกต่างจากรุ่นทั่วไปก็คือ 1 ก็คือกระจังหน้าจะเป็นสีดำนะครับ ชุดแต่งชายกันชนหน้าก็จะเป็นสีดำ สีดำเงา Piano Black นะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้เลย ล้ออลลอยนะครับ พ่นสีดำนะครับ มาพร้อมกับยาง 225/65 R16 นะครับ เป็นขนาด 16 นิ้ว ระบบเบรกก็จะเป็นระบบเบรก ABS นะครับทำงานคู่กับระบบกระจายแรงดันน้ำมันเบรก EBD ช่วยให้เบรกได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น กระจกมองข้างสีดำนะครับ แน่นอนหลังคาของเราก็จะเป็นหลังคาสีดำนะครับ และ มือจับนะครับกริบประตูก็เป็นสีดำเช่นเดียวกัน เพิ่มความสปอร์ต แน่นอนครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นแคปเปิดได้ สามารถบรรทุกสัมภาระง่ายขึ้นลงง่ายนะครับ เครื่องเสียงนะครับเป็นเครื่องเสียงรุ่นใหม่ น้ำมันนะครับรองรับได้ถึง B20 เลย สามารถเติม B20 ได้นะครับ มาชมด้านหลังกัน มือจับฝาท้ายนะครับก็จะเป็นสีดำพร้อมกับ กันชนท้าย นะครับออกแบบมาให้เป็นขั้นบันไดสามารถขึ้นลงได้อย่างสะดวก นะครับเป็นสีดำเช่นเดียวกัน ไฟท้ายและไฟเบรกจะเป็น LED นะครับ ซึ่งจะให้ความสว่างทนทานความร้อนน้อยนะครับกินไฟต่ำด้วย สำหรับหลอด LED นะครับ Emblem หรือสัญลักษณ์ของ Limited Edition ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ 2,500 ซีซี 128 แรงม้านะครับ 5 สปีด ในส่วนของราคานะครับ ถ้าเป็นสีขาวหลังคาดำราคาจะอยู่ที่ 647,000 บาท แต่สำหรับสีส้มหลังคาดำและสีดำราคาจะอยู่ที่ 654,000 บาทนะครับ และพิเศษสำหรับลูกค้าที่ประวัติเครดิตดี มีอาชีพที่ชัดเจน ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะครับ ทางบริษัทจะออกเงินดาวน์ให้ทั้งหมดเลย สนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้รีบโทรหาเซลล์จืด 084-516-4583 ดูแลถึงบ้านบริการดุจครอบครัวเลยนะครับ